อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวควายกับรถไฟโทมัสนี่ก่อนอื่นเลยเรามาดูพี่ควายก่อนเลยนะครับ นี่ดูพี่ควายนะครับ วันนี้พี่ควายทำสีมาด้วยครับเป็นสีส้มนะครับภาษาอังกฤษสีส้มว่าไงครับ
Orange
Orange นี่ล่ะแกะให้ดูครับใส่ถ่านสามนี่เวลาใส่ถ่านใส่ถ่านตรงนี้นะครับ นี่อ่าใส่ถ่านสามก้อนตรงนี้นะครับอ่ะโอเคปิดปิดปิดเลยอ่าโอเคนี่โอ้โหมีไฟที่ตาด้วยนะครับนี่มีไฟที่ตาด้วยดูดูเวลาวิ่งนะกระดิกหางได้ด้วยครับนะอุ้ยมีรถไฟโทมัสมาด้วยโอ้โห
โทมัสจิ๋ว
นะดูพี่ควายวิ่งเร็วไหมไปโอ้ยพี่ควายดูเพื่อนๆเต็มเลยดูสิพี่ควายเพื่อนๆเต็มเลยโอ้โหอืมเฟี้ยวมากเลยครับอ่าอ่าต่อมานะเรามาเปิดนี่กันเลยรถไฟโทมัสอ่าเปิดให้ดูหน่อยครับ
ป๊าป๊าปิดควายให้หน่อย
อ่าบิดไฟนะอ่าควายพักก่อนนะไปยืนกับเพื่อนๆก่อนนี่ยืนกับเพื่อนๆนี่มาแล้วครับรถไฟโทมัสนี่อันนี้ซื้อมาคันละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อ่า
ไหนชีต้าเปิดให้ดูซิอ่าเปิด
เอา
เปิดยัง
ไม่ได้ใส่ถ่านหรือเปล่า
ใส่ใส่ถ่านยังอ่ายังไม่ได้ใส่ถ่าน
ยังอุ้ยต้องไขด้วย
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ถ่านกันนะรถไฟโทมัสก็จะเป็นประประมาณนี้นะฮะอ่ะมันจะเป็นตัวอย่างแบบไหนอ่ะเอาไปเอาตัว
แบบนี้
นี่อย่างนี้ถ้าจะแปลงร่างได้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าครับเราจะมารีวิวรถไฟโทมัสเต็มๆกันนะครับว่าวันนี้เราไม่มีถ่านฮะอ่ะเรามาดูพี่วัวพี่ควายวิ่งเล่นกันดีกว่าวิ่งวิ่งแข่งวิ่งแข่งแข่งกันไปอ่าเอาช่วยช่วยกันช่วยกันอืมมีสีอะไรบ้างเนี่ยดูสิวัวสีเขียวนี่ดูดิไปแล้วครับนี่พี่วัวสีส้มอืมโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
มา